สวัสดีครับ ผมใหญ่ธนากรจากบริษัท โค้ดโมบาย นะครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็จะทำการแปลงโค้ดนะครับ ให้มันเป็นลักษณะรับส่งข้อมูลแบบตัวสินค้านะครับ เพราะสุดท้ายแล้วปลายทางนะครับ เราจะติดต่อ Database แล้วก็ทำระบบในการจัดการสินค้า เช่น get ข้อมูลสินค้าทั้งหมด get ข้อมูลสินค้าตาม ไอ ดี นะครับ หรือตามเงื่อนไขอะไรก็ตาม แล้วก็มีการเพิ่มแก้ไขแล้วก็ลบสินค้า ดังนั้นเราจะทำการเตรียมโค้ดไว้ก่อนนะครับ พอไปติดต่อ Database แล้วครับ มันจะได้ smooth ต่อเนื่องกันเป็นแบบเนื้อหานะครับ step by step เลยนะครับ โอเค อันดับแรกนะครับ ของเก่าเราได้ทำการออกแบบ Http GET เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งหมด สาม method นะตรงนี้นะครับ เราก็ทำการลบทิ้งเลยนะครับ ให้เหลือแค่ตัวเดียวนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องเสียดายนะครับ ยังต้องพิมพ์อีกเยอะเลย ถัดมานะครับ เราจะทำการสร้างคลาสตัวหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการกำหนดว่าตัวสินค้าเราจะมีอะไรบ้างนะครับ ก็คือคุณสมบัติอะไรบ้าง ตรงนี้ผมก็โจทย์ง่ายๆก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำเรื่องฐานข้อมูล เราก็จะมี ไอ ดี name นะครับ แล้วก็ image แล้วก็ price แล้วก็ stock นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะทำการนะครับ assign ค่านะครับของแต่ละตัวออกมานะครับผมขออนุญาต copy แล้วก็เดี๋ยวค่อยมา rename เอานะครับ อันนี้ก็ name อันนี้ image นะครับ อันนี้ price นะครับ อันนี้ stock นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ปั้นนะครับตัวคลาสมาแล้วเพื่อบอกว่าสินค้าผมจะมีคุณสมบัติอะไรบ้างนะครับ ถัดมาผมก็จะทำการสร้างตัว array ตัวหนึ่งนะครับ มาเก็บข้อมูลนะครับสินค้านะครับ ซึ่งเราจะเก็บข้อมูลในลักษณะแบบ array ไปก่อน เดี๋ยวสุดท้ายปลายทางเราจะเป็นฐานข้อมูลนั่นเองนะครับ ทีนี้ผมก็จะ new นะครับ product ไอ ดี ก็เอาง่ายๆนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็น MacBook Pro นะครับ แล้วก็ image name ก็คือยังไม่มีแล้วกันนะครับ ยังไม่พูดถึงเรื่องรูปภาพ ถัดมาก็เรื่องของตัวราคานะครับ แล้วก็ stock หลังจากนั้นนะครับผมก็จะสร้างอีกสินค้าหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นตัว iPhone นะครับ เอส เอส แล้วกันนะครับอ่า image name ไม่มีอ่าราคานะครับ ปรับนิดนึงอ่าสินค้าผมมีอยู่ สิบ ชิ้นนะครับ อันนี้ก็คือข้อมูลจำลองไว้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำการสร้างตัว Http method ตัวหนึ่งนะครับ มาทำการนะครับ ส่งข้อมูลตัวเนี้ยกลับไปหาคนที่เราเรียกใช้ตัว Web เอ พี ไอ เรานะครับ อันดับแรกเราจะมีคำว่า app dot get อยู่ตรงนี้นะครับอ่าเราก็ทำการลบนะครับ เราจะเปลี่ยนเส้นทางเป็นตัว product มี s ตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ตัวนี้ของเก่าเราส่งเป็นข้อความนะครับ เราจะรับส่งแบบ JSON แล้วนะครับ ทีนี้ก่อนที่เรารับส่งแบบ JSON นะครับ ต้องบอกก่อนว่านะครับ JSON นะครับ มันคือ format นะครับอ่า แสดงว่าทุกคนจะต้องเข้าใจก่อนว่า format มันมีอะไร เช่นนะครับคำว่า format หมายถึงยังไง เช่นผมกำหนดภาษาหนึ่งขึ้นมา ชื่อว่าภาษาแมวแมวร้องไห้แล้วกันนะครับ ผมก็จะบอกว่าถ้าใครอยากจะเขียนภาษาแมวร้องไห้ของผม คุณจะต้องเติมสัญลักษณ์แบบนี้นะ อ่า มันคือ format นั่นเอง ถ้าสมมุตินะครับคุณใส่ format ไม่ตรงนะครับ เช่นคุณคุณพิมพ์ผิดนั่นเอง มันก็จะไม่ตรง format นั่นเองนะครับ มันเป็นแค่ format แสดงว่าเราต้องไปศึกษา format นะครับ อันนี้สำหรับคนที่ยังไม่เคยนะครับ เขียน JSON มาก่อน จริงๆ การพัฒนาเว็บไซต์เนี่ย เรื่องเบื้องต้นเนี่ยต้องเข้าใจ JSON format นะครับ บางคนอาจจะลืมไปแล้วก็ผมแนะนำเว็บนี้ครับ ดับเบิลยู สาม สคูล ดอท คอม ให้มา search ดู JSON นะครับ ใช้เวลาศึกษานะครับ ประมาณครึ่งวันละกันสำหรับคนที่เริ่มใหม่นะครับ หรือใครที่ลืมเลือนไปแล้วก็กลับมาทวนกันนะครับ มันง่ายนะครับ มันเป็นแค่ format นะครับ ผมย้ำนะ มันเป็นแค่ format ขอแค่เราเข้าใจเรื่องของตัว JavaScript ก่อนนะครับ ถ้าเราเข้าใจเรื่อง JavaScript นะครับ เราก็จะเข้าใจ JSON format นั่นเองนะครับอ่ะทีนี้นะครับผมก็จะกลับมาที่ตรงนี้นะครับ ผมจะรับส่งข้อมูลแบบ JSON ตัว node ตัวนี้นะครับของตัว Express เนี่ย มันจะมีตัวอ่า method ที่เป็นตัว JSON เราก็เรียกใช้เลยนะครับ ถัดมาเราก็จะทำการโยนนะครับตัว array product ตัวนี้เข้าไปนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้เราจะไปทำการ test กัน เราก็กลับมาที่เบราว์เซอร์ของเรานะครับ เราก็พิมพ์เลย localhost port สามพัน slash product มี s นะครับ เพราะเราได้ทำการออกแบบเส้นทางไว้อย่างนี้ ทีนี้บางคนบอกว่า เฮ้ยทำไมหน้าตาไม่เหมือนอย่างนี้นะครับ หน้าตานะครับ มันเป็นแบบนี้ไม่ใช่เหรอ เมื่อกี้ผมกำลังใช้ extension ตัวหนึ่งนะครับ บน Google Chrome นะครับอ่านักเรียนสามารถติดตั้งได้ชื่อว่า JSON Viewer Extension นะครับ เป็น extension ทำการแสดงผล format ให้มันสวยนั่นเองนะครับ บน Google Chrome นะครับอ่าทำการติดตั้งตัวนี้นะครับ ที่ยอดดาวน์โหลด เก้าแสน นะครับ ณ ปัจจุบันที่ผมอัดคลิปอยู่นะครับอ่ามันก็จะเป็นแค่ format เฉยๆ คือถ้าเราไม่จัด format นะครับอ่ามันก็จะเป็นแบบเนี้ยมันก็ดูยากนั่นเองนะครับ แต่พอเป็นคำว่า format อย่างเนี้ยมันก็ทำง่าย ย้ำนะครับ มันเป็น extension ในการ view เท่านั้นนะครับทำให้เราอ่านง่ายเอง เราก็จะรู้แล้วว่า อ๋อ นี่มันเป็น array ไง เราสามารถกด collapse แล้วก็ expand ได้นะครับ เราก็รู้แล้ว เอ้ย อ๋อ เนี่ยมันเป็น object นี่นา เราก็มาดู อ๋อ มันมีอะไรบ้าง มันมี type อะไรบ้างนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบ raw เนี่ย โอ้โห มันดูยากนิดนึงนะครับ อันนี้ JSON ยังง่ายอยู่นะครับ มันเป็น format ง่ายๆนะครับทำงานจริงอาจจะยากกว่านี้ อ่ะ อันนี้ก็คือเบื้องต้นนะครับของการ view ดูตัว JSON บน Google Chrome นะครับ อ่ะ ตอนนี้เราก็ได้ทำการนะครับสร้างตัวอ่ะเว็บ เอ พี ไอ นะครับทำการดึงค่าตัวข้อมูลสินค้าทั้งหมดออกมาแล้ว ทีนี้โจทย์ก็คือเราจะดึงค่าข้อมูลสินค้าตาม ไอ ดี ครับ เช่นผมใส่เลขหนึ่งขึ้นมา มันก็ต้องเป็นตัวนี้ ใส่เลข สอง ก็ขึ้นมาตัวนี้นะครับ ใส่เลข สาม ก็จะไม่ปรากฏนะครับอ่ะเดี๋ยวเราก็จะมาทำการออกแบบกันนะครับ เราก็กลับมาที่ตัว Visual Studio Code นะครับ มาที่ไฟล์ app dot js เหมือนเดิม ของเก่าเรามีตัว endpoint ที่ชื่อว่า app dot get slash product มี s นะครับ เราก็ทำการ copy มาอีกชุดหนึ่งนะครับอ่าทีนี้นะครับอ่าตัวเส้นทางมันซ้ำกัน โจทย์คือเราจะทำเส้นทางให้มัน slash และใส่ค่ามาอย่างนี้ครับอ่าแสดงว่ามันเป็นการรับแบบ path variable เราก็จะทำการพิมพ์แบบ path นะครับอ่าแล้วตรงนี้ก็ใส่ ไอ ดี แสดงว่าถ้าเราพิมพ์อย่างนี้เข้ามานะครับ ต่อจากตัว product นะครับ ทุกคนต้องเข้าใจเรื่องเส้นทางก่อนนะครับอ่าต่อจากตัว product นะครับ ตัวนี้ก็คือตัว ไอ ดี นั่นเอง เพราะเราใส่ colon เข้าไป มันเป็นการ mapping ตัวนี้ให้เป็นตัว variable path นั่นเองนะครับอ่ะถัดมานะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับ ผมก็จะทำการนะครับเขียนกระบวนการอะไรบางอย่างก่อนนะครับ กระบวนการของผมก็คือ ผมก็ต้องไปทำการดูก่อนว่าสินค้าตัวนี้มันมีหรือเปล่านะครับ ผมก็จะสร้างตัวแปรชื่อว่า result ออกมานะครับ แล้วก็เป็น product นะครับ dot filter อ่าตัว JavaScript มันจะมีฟังก์ชัน filter อยู่นะครับ ทีนี้เราก็จะตอนที่เรา filter เนี่ยมันเป็นลักษณะแบบวน loop นะครับ เราก็จะได้ตัวแปรนะครับออกมาตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งมันคือตัวแปรของตัว index แต่ละตัวนั่นเองนะครับ เช่นเรา filter เนี่ยมันก็จะวนตามจำนวนของตัว array นะครับ อันนี้ก็คือ index ศูนย์นี่ก็คือ index หนึ่งนั่นเอง มันก็คือตัวแปร product นั่นเองนะครับ ทีนี้ผมก็แค่เขียน logic ว่า product dot id นะครับ เท่ากับเท่ากับนะครับอ่าเท่ากับเท่ากับ request หรือเปล่า เพราะตอนนี้เรากำลังจะเช็คว่ามันตรงกับ ไอ ดี ที่เราส่งมาในตัว variable path หรือเปล่านะครับ เราก็จะเป็น params แล้วก็ ไอ ดี นะครับอ่าถ้าถูกแสดงว่าตัวนี้จะมีค่าถูกต้องไหมครับ ทีนี้เราก็จะทำการเช็คกันก่อนนะครับอ่า result dot ตัวนี้นะครับ เราก็เช็คเลยว่า dot length ตัวนี้นะครับ ต้องมากกว่าศูนย์นะครับอ่าถ้ามากกว่าศูนย์นะครับ เราก็ทำการ return ข้อมูลออกไปนั่นเองนะครับ ผมก็จะ return ข้อมูลอย่างนี้นะครับ ก็ res dot json นะครับ แล้วก็ใส่ตัว result อันนี้เอา อันนี้คือเราจำลองก่อนนะครับ ไม่ได้เอาจริงนะครับอ่าถัดมาตรงนี้ก็จะเป็น case else นะครับอ่า case else ตัวนี้นะครับ เราน่าจะส่งข้อมูลอะไรออกไปสักอย่างหนึ่งนะครับ ในเคสนี้ก็คือเราจะส่งข้อมูลแบบว่างเปล่าออกไปแบบนี้นะครับ ก็คือมันไม่มีข้อมูลนั่นเอง โอเคนะครับอ่ะทีนี้ทุกอย่างก็น่าจะครบและเราก็จะมาลองทำการ test ดูนะครับ เราก็จะมาที่ตรงเบราว์เซอร์นี้ slash หนึ่ง สอง สาม enter ครับอ่ามันไม่มีข้อมูลนะครับ เห็นไหมครับ ข้อมูลว่างเปล่านะครับ แต่ถ้าสมมติเราส่ง หนึ่ง เข้ามานะครับ สิ่งที่เราคาดหวังคือมันจะต้องมีข้อมูลนั่นเองนะครับ แต่ตอนที่เรา enter นี้ เอ๊ะทำไมเราถึงไม่ได้ข้อมูลล่ะ เราก็ต้องกลับมาดูที่ตรงส่วนของตัวนี้กันครับ อ่ากลับมาดูตรงส่วนของตัวนี้กัน อ่า ตรงนี้เราทำอะไรผิดหรือเปล่า เราก็ดูก่อนครับว่า param ตัวนี้ ไอ ดี เราก็ mapping แล้ว แล้วตรงนี้เราเขียน logic อะไรครับ อ่า ผมก็พบว่าตอนนี้ผมเขียนผิดนะครับ ก็คือ result ต้องเป็น dot length นะครับ อ่า ไม่ใช่ dot listen นั่นเอง อันนี้ผมเขียนโค้ดผิดนะครับ อ่า เปลี่ยนตรงนี้นะครับ เป็น length หลังจากนั้นนะครับ ก็กลับมาที่ตรงนี้ enter อีกครั้งหนึ่งนะครับ สิ่งที่เราคาดหวังก็คือมันจะต้องมีนี่ เพราะว่าเราทำการเช็คแล้วว่า length มันมากกว่าศูนย์นะครับ แต่ทำไมยังไม่มีอีกล่ะนะครับ ก็จะเกิดจากตัวนี้ละนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ product ไอ ดี เรานะครับ อ่า มันจะเป็นตัวเลขนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ อ่า มันจะเป็นลักษณะแบบ string นั่นเอง เราก็ต้องทำการเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็น สอง ตัวนะครับ อ่า เพราะเมื่อกี้มันคือการ map type ให้ตรงด้วยนะครับ อ่า นี่คือเรื่องของ JavaScript นะครับ เราก็เหลือแค่ สอง ตัว ทีนี้เราก็กลับมาที่ตรงนี้ครับ enter อีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็จะได้ข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ ถัดมาผมเป็นเลข สอง ผมก็จะได้ สอง นะครับ ปรับตรงนี้เป็น สาม ก็ว่างเปล่านั่นเองนะครับ อ่านี้เราก็สามารถที่จะทำตัวรับนะครับสินค้านะครับตามตัว ไอ ดี ได้แล้ว ซึ่งโค้ดตรงนี้เป็นแค่โค้ดจำลองนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะติดต่อฐานข้อมูล เราก็ต้องเปลี่ยนแปลงโค้ดตรงนี้นะครับ แต่เบื้องต้นให้เห็นคอนเซปต์คร่าวๆก่อนนะครับ ถัดมานะครับก็คือ ตัวมาตรฐานนะครับในการ response เนี่ยนะครับ มันจะมีเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของตัว เอช ที ที พี นะครับ status code นั่นเองนะครับ ซึ่ง เอช ที ที พี status code ตัวเนี้ยนะครับ เราจะต้องส่งให้มันถูก เพราะว่าคนที่เขายิง request มาหาเรา เขาก็คาดหวังครับ ว่าเราจะส่ง เอช ที ที พี status code มาแบบถูกต้อง เช่น ถ้าเป็นสถานะโอเคก็คือ สองร้อย นะครับ ถ้าเป็นสถานะแบบไม่เจอสินค้าหรือไม่เจอข้อมูลเนี่ย ก็จะเป็น สี่ศูนย์สี่ นั่นเองนะครับ เราก็ต้องส่งให้มันถูกนั่นเองนะครับ ทีนี้โดย default นะครับ มันคือ สองร้อย นะครับ เราจะเช็คยังไงดีล่ะนะครับ เบื้องต้นนะครับ เราจะติดตั้ง extension ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า REST Client นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เราได้ทำการติดตั้งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ เราจะใช้ REST Client ตัวนี้ในการทดสอบนั่นเองว่ามันเป็นยังไง แต่ก่อนที่เราจะไปใช้ REST Client นะครับ ผมก็ขอจะจบคลิปนี้ด้วยการแปลงโค้ดให้มันเหมาะสมก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมก็จะทำการแปลงโค้ดตรงส่วนของตัว อ่าตัวคำว่าฟังก์ชันตรงเนี้ยให้เป็นลักษณะแบบ arrow function นะครับ คือผมจะลบฟังก์ชันออกนะครับ แล้วผมก็มาแปลงตรงนี้เป็น arrow ก่อนนะครับ แล้วผมก็ลบตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็แปลงเป็น arrow ใหม่ก่อนนะครับ อ่า โอเคนะครับ ถัดมานะครับ เราก็จะมาดูในส่วนของตัว อาอาจจะมีเรื่องของตัวราคาสินค้านะครับ เป็นเรื่องสุดท้ายนะครับอ่าผมก็จะสร้างตัวแอปนะครับ get ใหม่ชุดหนึ่งอ่ะจริงๆครอปครอปข้างบนมานะครับ ผมจะทำเป็น get ตัวสินค้านะครับ ก็คือเรื่องของตัวราคาแล้วกันนะ เราก็จะรับตัวราคาเข้ามา ก็จะเป็นลักษณะแบบ query string แล้วกันนะครับ จะได้ต่อยอดได้นะครับอ่าเดี๋ยวตรงนี้ผมขออนุญาตปิดก่อนนะครับ อ่าตรงนี้ก็คือ path product นะครับ มี s แล้วก็ price นะครับ แสดงว่านะครับข้างในก็คือการทำงานในการเช็คว่าราคามันอยู่ในช่วงนี้หรือเปล่า ผมก็จะแปลง logic นิดนึงนะครับ ก็จะเป็น price นะครับ แล้วก็ตรงนี้อ่ะลบทิ้งนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นมากกว่าหรือเท่ากับ min นะครับอ่าซึ่ง min ตรงนี้นะครับคือค่าตัวแปรที่เราจะรับจากตัวพารามิเตอร์นั่นเองนะครับ เราก็จะประกาศอย่างนี้ครับ min อ่าเท่ากับ req dot นะครับ ยังจำได้ไหมครับ ก็คือตัว query นั่นเองนะครับอ่าผมก็จะตั้งชื่อว่า min อย่างนี้นะครับอ่าตอนนี้ก็คือสินค้านะครับ ต้องมากกว่าและเท่ากับ min อ่ะผมก็จะมี max ด้วย ผมก็จะก๊อปใหม่ชุดหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น max อ่าหลังจากนั้นนะครับผมก็จะ and เงื่อนไขนิดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น product dot price นะครับ ต้องมากกว่าเท่ากับ max นะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งนะครับอ่า logic ก็คืออย่างนี้เลยนะครับอ่า product price นะครับ ต้องมากกว่า min นะครับ and product price ต้องต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ max นะครับ คือเราจะ search ช่วงราคานั่นเองนะครับ ทีนี้ตรงส่วนนี้นะครับอ่าเราก็จะทำการนะครับอ่า return เป็นข้อมูลนะครับแบบ JSON เลยนะครับ ก็ลบตรงนี้ทิ้งเลยครับ ก็จะเป็น res json นะครับ แล้วก็ส่งตัวแปร result ออกไปนะครับอ่าอย่าลืมจัด format นิดนึงนะครับอ่าทีนี้โค้ดตัวนี้นะครับ อ่านค่อนข้างที่จะรกนิดนึงนะครับ ลองคิดภาพครับ สมมุติเรามีทั้งหมดอ่าอยู่ร้อยตัวเนี่ย มันก็จะเป็นแบบเนี้ยโค้ดแบบนี้มันก็จะดูไม่สวยนั่นเองนะครับ เราจะใช้ความสามารถของตัว JavaScript สมัยใหม่ก็คือการ destructuring object นั่นเองนะครับอ่าเพราะว่าตัว req request เนี่ยสังเกตว่ามันก็จะมีตัว min มี max ใช่ไหมครับ เราจะทำการให้มันเหลือบรรทัดเดียวโดยการแก้ไขโค้ดไวยากรณ์เป็นอย่างนี้ครับ อ่าเราจะเอาไอ้ตัวเนี้ยนะครับดิมันออกมาเป็น object ก็คือลักษณะอย่างนี้นั่นเองครับอ่า min แล้วก็ max ครับ อ่าเบื้องหลังมันก็คือไอ้โค้ดยาวๆเมื่อกี้นั่นเองนะครับถ้าจะเปรียบเปยนะครับว่าการเขียนแบบนี้กับการเขียนแบบเมื่อกี้ก็คือค่ามันจะเหมือนกันเลยแต่แบบนี้จะดูสั้นและกระชับกว่านะครับ โอเคนะครับอ่ะทีนี้นะครับเราก็ไม่ต้องแก้ไขโค้ดข้างล่างนะครับเราก็จะมาลองทำการ test ดูว่า product price ตัวเนี้ยได้เหมือนกันหรือเปล่า อ่ะของเก่านะครับต้องทำงานถูกต้องนะครับอ่ะเราทำงานถูกต้องนะ สองก็ได้ข้อมูลนะครับ หนึ่งก็ได้นะครับถัดมาเราจะเป็น price ครับอ่าแล้วเราก็จะใส่ตัว query string ถูกต้องไหมครับก็จะมีค่า min นะครับ เท่ากับหนึ่ง สอง สามนะครับแล้วก็ and <coughs> โทษทีนะครับ and max นะครับ เท่ากับนะครับห้าห้าห้านะครับ enter นะครับอ่าเราก็จะพบว่าตอนนี้นะครับมัน return ออกมาเป็น object อ่ะสาเหตุที่มัน return object แบบนี้มาคาดว่าเราจะวางลำดับผิดนั่นเองนะครับหมายความว่ายังไงอ่ะเราต้องเข้าใจเรื่อง path ตรงนี้ก่อนนะครับอ่ะทุกคนดู path ตรงนี้ดีๆนะ มัน slash product นะครับแล้วก็มีตัว price ซึ่งมันคือเส้นทางตัวนี้ถูกต้องไหมครับแต่ลองสังเกตดูดีๆนะครับตัวนี้ อ่ามันก็คือตัวนี้นั่นเองครับอ่าดู path ก่อนนะครับต้องเข้าใจเรื่อง path ก่อน path มัน match กันนั่นเองครับคือตอนนี้เราพิมพ์คำว่า product slash price มันก็คืออ่ามันก็คือตัวนี้นั่นเองอันนี้เข้าใจเรื่องเส้นทางใช่ไหมครับดังนั้นมันเลยเรียกตัวนี้นั่นเองครับมันไม่มาเรียกตัวนี้นะครับดังนั้นนะครับเราจะต้องสลับตำแหน่งของตัวโค้ดนิดนึงนะครับก็คือย้ายบล็อกตัวนี้ครับอ่ากดลากคุมแล้วกด cut นะครับไปวางไว้ก่อนตัว ไอ ดี ตัวนี้นั่นเองนะครับ อ่าทีนี้เราก็จะเรียกได้แล้วเพราะว่าถ้า product แล้วก็ price ตรงนี้แบบ match แบบเป๊ะเลยนะครับอ่ามันก็จะมาเรียกตัวนี้แต่ถ้าเป็นตัว ไอ ดี ก็จะมาเรียกตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กันนะครับอันดับแรกนะครับเราก็จะทำการ enter ตัวนี้ก่อนนะครับเราก็จะพบว่าตอนนี้มันไม่มีค่าตรงนี้เลยเพราะอะไรล่ะก็เราไม่ได้เข้าเงื่อนไขสินค้าเราไงครับเราก็กลับมาดูเงื่อนไขสินค้าเราก่อนว่าสินค้าเรามีราคาอะไรบ้าง อ่ะเราจะมี เก้าหมื่น นะครับกับตัว ห้าพัน อ่ะโทษทีครับ เก้าหมื่น กับตัว ห้าหมื่น นะครับเราก็จะมาทำการ get ตัวนั้นกันนะครับก็จะเป็น slash price นะครับ อ่าแล้วก็เปลี่ยนเลยครับเป็น ห้าหมื่น นะครับ กับ เก้าหมื่น เราก็จะได้ข้อมูลอยู่สองชุดนั่นเองเห็นไหมครับ อ่าตามที่เราต้องการเลยนะครับเราเสิร์ชช่วงราคานั่นเองนะครับทีนี้ถ้าผมปรับราคาตรงนี้ ปรับมาเป็น ห้าหมื่น ถึง หกหมื่น มันก็จะมีแค่ตัวเดียว โอเคนะครับอ่าตอนนี้ทำงานถูกต้องนะครับ สุดท้ายแล้วครับ พอเราสลับตำแหน่งโค้ดนะครับ สิ่งที่คาดหวังก็คือถ้า search ราคาสินค้าตัวเดียวก็จะต้องขึ้นนะครับอ่าทุกอย่างยังเหมือนเดิมหมดนะครับ เห็นไหมครับอ่าอันนี้ก็คือโค้ดนะครับสำหรับการตั้งต้นนะครับของตัวจัดการสินค้าคือเป็นการดึงข้อมูลสินค้ามาก่อนนะครับอ่าทีนี้นะครับเดี๋ยวคลิปถัดไปเราก็จะมาจัดการเกี่ยวกับเรื่องของตัว H T T P method นะครับอ่าโทษทีครับ H T T P status code นะครับซึ่งเราจะใช้ extension ที่ชื่อว่า red client กันนะครับเราจะได้ปรับโค้ดเราให้มันดีขึ้นนะครับ พร้อมที่จะไปติดต่อ database ในอนาคตนะครับ โอเค คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ